สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn ช่องของเราเป็นช่องที่ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ และเราก็จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมิถุนายน ปี 2567 ซึ่งความพิเศษในเดือนมิถุนายนนี้ นั่นก็คือจะมีดาวถึง2ดวงค่ะที่โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แต่ละลัคนาราศีย่อมได้อิทธิพลจากดวงดาวที่มีความเข้มแข็งแบบนี้ และการพยากรณ์ดวงชะตานั้นก็เพื่อเป็นการไกด์ไลน์เป็นการแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ละลัคนาราศีเมื่อเข้ามารับชมรับฟัง สมัยเองก็อยากจะให้คุณนำไปปรับใช้ และนำไปเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการดำเนินชีวิตได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในเดือนมิถุนายนนี้ ถือเป็นเดือนที่ดวงดาวหลายดวงโคจรมาเอื้อประโยชน์ต่อคุณอย่างมากเลยทีเดียว เนื่องจากว่าดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธ ดาวพระพฤหัสบดี และดาวมฤตยู ก็ได้ทำการโคจรย้ายเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาอยู่ที่เรือนสหัชชะของดวงชะตา และยิ่งไปกว่านั้น ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะและดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีน ก็โคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นเกษตราธิบดีค่ะประกอบกันกับดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกัน อิทธิพลของดวงดาวที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายในลักษณะนี้ ย่อมเอื้อผลประโยชน์ดีๆให้กับชาวลัคนาราศีมีน แต่เราก็จะไม่ได้มองแค่ด้านดีด้านบวกเพียงอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็มีอยู่หลากหลายด้าน หลากหลายประการ เนื่องจากดาวที่ไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนก็ยังมีอยู่ค่ะ เรามาพิจารณากันไปแต่ละดวงดาวเลยนะคะคำพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวมตลอดทั้งเดือนมิถุนายน ปี 2567 ค่ะ เรามาเริ่มต้นจากดาวแรกนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเข้ามาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายน ปี 2567 และหลังจากนั้น ดาวพระอาทิตย์ก็จะโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน เข้าสู่เรือนพันธุของดวงชะตาค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรลักษณะนี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวค่ะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนร่วมงานค่ะซึ่งในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการพูดการเจรจาของตัวคุณไว้ด้วยนะคะบางครั้งคำพูดคำเจรจาของชาวลัคนาราศีมีนอาจจะไปกระทบจิตใจของผู้ฟังหรือมีเกณฑ์ที่จะสร้างศัตรูได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะซึ่งดาวพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งแสงสว่างเป็นดาวแห่งพลังงานก็จะยังมีมุมที่ดีที่เกื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมีนอยู่ไม่น้อยนะคะในมุมของ connection ใหม่ๆในมุมของกัลยาณมิตรก็ยังมีโอกาสเกื้อกูลดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนอยู่มากดังนั้นให้พยายามรักษาความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรอบข้างให้ดีค่ะพอในช่วงปลายเดือนมิถุนายนปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริจะทำการโคจรยกเข้าสู่เรือนพันธุของดวงชะตามาอยู่ที่ราศีมิถุนค่ะระยะนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังค่าใช้จ่ายภายในบ้านค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกในครอบครัวอาจจะสูงขึ้นนะคะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมีนจะป่วยไข้ไม่สบายด้วยหรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณป่วยไข้ก็อาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัวดังที่สมัยได้บอกไปค่ะ ลำดับต่อมานะคะชาวมีนหลายๆคนหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านบางคนอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคุณพ่อคุณแม่มีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันผิดใจกันหรือเป็นจังหวะที่จะมีญาติพี่น้องเข้ามาจู้จี้จุกจิกเข้ามาวุ่นวายเข้ามาก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของคุณก็เป็นไปได้ก็ต้องพยายามใจเย็นๆและพูดคุยกันด้วยเหตุผลต้องมีความประนีประนอมให้กันและกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางค่ะอาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่คุณได้พบเจอแต่โดยมากแล้วชาวมีนก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลจากการเดินทางครั้งนั้นของคุณด้วยค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีนดาวพระศุกร์โคจรมาได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาจังหวะที่ดาวพระศุกร์เข้มแข็งแบบนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่โดดเด่นอย่างมากต่อชาวมีนไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการทำงานการเจรจาการพูดจาการค้าขายหรือในแง่ของ connection ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมหรืองานที่คุณหยิบจับทำอยู่ขอให้คุณพยายามมุ่งมั่นให้เต็มที่เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์มาเกื้อหนุนคุณจะต้องเร่งสร้างผลงานให้มากที่สุดไม่ว่าการเร่งสร้างหรือความขยันนั้นมันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลในระยะนี้หรือเร็วๆนี้แต่ก็ขอให้ชาวมีนรู้เลยนะคะว่ามันจะส่งผลดีต่อคุณแน่นอนถ้าไม่ในระยะสั้นก็ในระยะยาวซึ่งมันจะมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินผลประโยชน์และเรื่องของการงานค่ะ ดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวตัวแทนในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนก็จะได้รับตัวช่วยที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองเมื่อดาวพระศุกร์เฉิดฉายเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ชาวมีนท่านใดที่กำลังเดือดร้อนหรือติดขัดทางด้านการเงินการทองคุณจะหาทางออกทางแก้ได้และจะมีตัวช่วยเข้ามาซึ่งบางครั้งตัวช่วยจะมาในรูปแบบของคนหรือบางทีตัวช่วยก็จะเกิดขึ้นในลักษณะของเหตุการณ์หรือเรื่องราวฟลุกๆที่เข้ามาแบบกระทันหันพอดีทำให้คุณสามารถเอาตัวรอดไปได้ค่ะชาวลัคนาราศีมีนก็จะสามารถเปลี่ยนจากสถานการณ์หนักๆสถานการณ์ที่เลวร้ายให้เป็นสถานการณ์เบาและสถานการณ์ที่ดีขึ้นได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะในระยะนี้การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองจะเป็นไปอย่างราบรื่นรวมไปถึงเรื่องของมรดกด้วยนะคะเพราะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะหมายถึงมรดกหมายถึงทรัพย์สินที่คุณควรจะได้รับหมายถึงหนี้เก่าและยังหมายถึงการรับช่วงต่ออะไรบางอย่างจากคนบางคนด้วยค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนหากคุณจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองไม่ว่าจะเป็นการกู้ธนาคารหรือการขอสินเชื่อจากธนาคารก็มีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านหรือชาวมีนบางคนบอกว่ากำลังติดตามทวงหนี้จากลูกหนี้เก่าๆก็มีโอกาสที่จะทวงหนี้ได้ได้เงินเก่ายอดนั้นของคุณกลับมาคืนค่ะหรือชาวลัคนาราศีมีนบางคนก็อาจจะบอกว่าคุณขอผ่อนผันค่าเช่าบ้านจากเจ้าของบ้านได้สำเร็จแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นการได้รับเงินมาแต่อย่างน้อยก็ช่วยยืดระยะเวลาการใช้จ่ายเงินของชาวลัคนาราศีมีนออกไป หากคุณอยู่ในช่วงติดขัดสิ่งเหล่านี้มันก็ยังพอทำให้คุณหายใจได้คล่องคอมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีมีนยังมีโอกาสได้เงินฟลุกๆได้เงินพิเศษซึ่งชาวลัคนาราศีมีนท่านที่เคยทุ่มเทกับอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือพยายามกับบางสิ่งบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนในช่วงนี้ค่ะเป็นจังหวะที่การเงินการทองของชาวมีนจะมีเกณฑ์คล่องตัวและก็จะมีเรื่องราวของโชคลาภเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นคุณโฟกัสในเรื่องของการเงินการทองได้อย่างเต็มที่นะคะแต่อย่างไรก็ตามในแง่ผลเสียก็มีเช่นเดียวกันดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะมีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องค่ะจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหา หรือจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆที่มันค้างค้างคาคาคาราคาซังอยู่ไม่จบไม่สิ้นสักทีจนทำให้ชาวลัคนาราศีมีนบางคนรู้สึกหงุดหงิดใจหรือรำคาญใจซึ่งบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาที่คุณก่อขึ้นนะคะเป็นปัญหาของคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวที่สร้างขึ้นมาแล้วเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบเป็นตัวคุณที่ต้องเข้าไปช่วยแก้ไขและรับผิดชอบค่ะ ดาวดวงถัดมาที่เราต้องพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีมีนค่ะดาวพระอังคารโคจรกลับมายังบ้านเรือนของตัวเองมาได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดนั่นก็คือเป็นเกษตราธิบดีซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งที่มีความเข้มแข็งสูงสุดนะคะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาแบบนี้ชาวลัคนาราศีมีนคะการกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์และรายได้โอกาสที่คุณจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำโอกาสที่คุณจะมีโชคก้อนใหญ่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณแล้วค่ะชาวมีนท่านใดที่ทำธุรกิจทำการค้าก็จะมีความคึกคักทางธุรกิจมากยิ่งขึ้นบางคนทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาจากหลากหลายช่องทางข่าวดีในแง่มุมของการเงินการทองจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีมีนควรที่จะลงมือทำทุกอย่างให้มากเท่าที่จะทำได้เพราะการที่ดาวประจำตัวโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวมีอานุภาพมีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวอย่าลังเลสงสัยหากสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและไม่ได้เบียดเบียนใครก็ขอให้คุณทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่เต็มกำลังค่ะ และในช่วงที่ดาวพระอังคารโคจรเข้มแข็งแบบนี้นะคะก็อยากจะแนะนำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความกระตือรือร้นมีความขยันขันแข็งหมั่นศึกษาแล้วก็หมั่นพัฒนาตัวเองสมัยเชื่อว่าสิ่งที่คุณหยิบจับทำอยู่นั้นจะมีโอกาสสำเร็จอย่างแน่นอนในระยะที่ดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีนหลายๆคนหลายๆท่านควรจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของตัวคุณเองค่ะและไม่ควรจะวางแผนแค่ในระยะเวลาสั้นๆนะคะควรมองการไกลวางแผนในระยะยาวก็เพื่อความมั่นคงในชีวิตของคุณเองค่ะดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีนี้ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2567 ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาเกือบ 1 เดือนครึ่งกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนคุณควรที่จะใช้จังหวะความเข้มแข็งของดาวพระอังคารนี้ ในการบุกเบิกริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหรือมองหาช่องทางในการสร้างรายได้ในการสร้างอาชีพให้กับตนเองค่ะเพราะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้กำหนดทิศทางใหม่ๆให้กับตัวคุณเองอะไรที่มันเคยพลาดไปแล้วอะไรที่มันเคยไม่ดีไม่สำเร็จผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปค่ะเริ่มต้นใหม่มีบทบาทใหม่ไม่ต้องเสียดายค่ะเมื่อดาวพระอังคารโคจรมาเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้เชื่อว่าบทบาทใหม่ๆหรือบริบทใหม่ๆที่คุณจะได้ประสบพบเจอนั้นมีเกณฑ์ที่จะขยับปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ก้าวหน้ามากขึ้นและชาวลัคนาราศีมีนไม่ควรจะไปกังวลกับอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เข้ามารบกวนคุณระหว่างทางขอให้คุณมุ่งโฟกัสไปที่เป้าหมายใหญ่ของคุณได้เลยค่ะ สิ่งที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้เจอกับอุปสรรคและปัญหานั่นก็คือเรื่องของความมั่นใจในตัวเองจนเกินไปการที่ดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงความหัวดื้อหัวรั้นและหัวแข็งของเจ้าลัคนาค่ะบางทีชาวลัคนาราศีมีนมีคนรอบข้างมาแนะนำมาบอกกล่าวอะไรคุณได้แต่ฟังแต่คุณไม่ได้นำมาคิดไม่ได้นำมาพิจารณาหรือบางทีคุณอาจจะปฏิเสธการแนะนำของคนรอบข้างก็ได้ไม่เชื่อไม่ทำตามเชื่อมั่นในตัวเองมีอีโก้สูงทำให้คนรอบข้างอาจจะไม่อยากเข้ามาแนะนำอะไรให้กับคุณแล้วนะคะซึ่งชาวลัคนาราศีมีนก็ควรที่จะลดลาเรื่องนี้ให้เบาลงหน่อยควรที่จะมีการวางเนื้อวางตัวให้ดีอ่อนน้อมถ่อมตนและเปิดใจยอมรับคำแนะนำของคนรอบข้างค่ะซึ่งบางครั้งชาวลัคนาราศีมีนคะสมัยเองก็มองว่าในเรื่องของคำพูดคำจาของคุณมีเกณฑ์ที่จะรุนแรงขึ้นนะการกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ดาวพระอังคารเป็นดาวแห่งอารมณ์เป็นดาวของการต่อสู้การปะทะเป็นดาวแห่งสงครามค่ะเมื่อดาวพระอังคารเข้มแข็งอาจจะส่งผลทำให้อารมณ์ของเจ้าชะตามีเกณฑ์ร้อนขึ้นอารมณ์รุนแรงขึ้นกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างรอบตัวได้ง่ายขึ้นชาวมีนก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ดาวดวงถัดมาที่เราจะพิจารณากันนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะซึ่งดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีมีนถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิดาวพระพุธโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาและจะต่อเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาค่ะการโคจรของดาวพระพุธจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีวิธีการคิดมีวิธีการวางแผนที่รอบคอบมากยิ่งขึ้นคุณจะมีความละเอียดคุณจะมีการพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความถี่ถ้วนมากขึ้นค่ะจะใช้เวลาในการคิดในการพิจารณายาวนานขึ้นจากเดิมที่เคยคิดเร็วทำเร็วระยะนี้ก็มีเวลาการตึกตรองมีเวลาการดึงเกมมีเรื่องของการคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกเข้ามาซึ่งสมัยมองว่าส่งผลดีต่อชาวมีนอย่างมากนะคะและไม่พอเท่านั้นยังส่งผลในแง่มุมของเสน่ห์ให้ชาวลัคนาราศีมีนสามารถดึงดูดคนรอบข้างให้เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณหรือทำให้คนรอบข้างเมตตาเอ็นดูคุณมากขึ้นค่ะ ส่วนในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ตัวคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่แต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงที่คุณไม่ได้โฟกัสไม่ได้ตามหาความรักก็มักจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบเข้ามาอยากสานสัมพันธ์กับคุณค่ะซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้นเสน่ห์แรงไม่เบาเลยทีเดียวส่วนชาวมีนท่านใดที่มีคู่มีคนรักนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณและคู่รักมีกิจกรรมทำร่วมกันมากขึ้นเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะและมีเกณฑ์ที่ชาวมีนกับคนรักคู่รักจะได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนทำอะไรด้วยกันบางอย่างด้วยหลายๆคนนะคะที่คบหาดูใจกันมานานอาจจะได้คิดวางแผนแต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วอาจจะได้ซื้อบ้านซื้อรถหรือมีเรื่องใหญ่ๆที่ต้องตัดสินใจร่วมกันค่ะ สำหรับในเดือนมิถุนายนนี้สมัยก็อยากจะฝากชาวลัคนาราศีมีนว่าในจังหวะที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งอย่างมากแบบนี้อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆของดาวทั้งสองดวงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะส่วนในแง่มุมที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คืออยากให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างอย่าถือตัวเองมากจนเกินไปอย่าอีโก้สูงมากจนเกินไป คุณก็ต้องลดประเด็นนี้ให้น้อยลงนะคะและถ้าหากชาวมีนทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้วอุปสรรคปัญหาใดๆที่จะเข้ามาคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงชะตาของคุณยังถือว่ามีความเข้มแข็งอยู่มากชาวลัคนาราศีมีนจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างแน่นอนชาวมีนท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยอยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้ามาเป็นแรงผลักดันเข้ามาเกื้อกูลดวงชะตาให้คุณประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นทุกประการค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ